เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะวางทุเรียนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใช้อีโต้ครับผมนะอีโต้เดี๋ยวเราจะผ่าตรงนี้เลยเฉาะตรงนี้เลยนะฮะ เฉาะตรงนี้เลยนะครับ T&K Family Channel สวัสดีครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการแกะทุเรียนนะครับซึ่งเป็นทุเรียนฝากจากคุณครูโดนะฮะก็ขอขอบคุณคุณครูโดด้วยนะครับผมที่ฝากทุเรียนมาให้1ลูกนะครับนอกเหนือจากทุเรียนที่ฝากมาก็จะมีลองกองนะฮะที่ฝากมานะครับขอบพระคุณด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการนะครับปอกทุเรียนแบบไม่เหมือนใครนะครับหรืออาจจะเหมือนก็ไม่ทราบนะครับถ้าเกิดว่าเหมือนก็ต้องขออภัยนะครับเป็นวิธีการแกะที่ ไม่เหมือนกับพ่อค้าที่เขาทำการแกะตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับเป็นวิธีการที่ เรียกว่า ง่ายแหละนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคไปดูกันครับผม โอเคครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะวางทุเรียนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใช้อีโต้ครับผมนะอีโต้เดี๋ยวเราจะผ่าตรงนี้เลยเฉาะตรงนี้เลยนะฮะ เฉาะตรงนี้เลยนะครับ ผ่าเลยครับผม เรียบร้อยครับทุกคน นี่เสร็จแล้วเราจะ เห็นพลูไหมฮะเนี่ยช่องตรงนี้ครับผม นะฮะ เราก็ทำการ เฉาะอีกทีครับผม นี่ ต้องเอาผ้ารองนิดนึงนะฮะเพราะว่า น้ำของทุเรียนนี่ ขม คมไม่ใช่ขม <laughs> บ้าไปแล้ว น้ำนะฮะ คมมาก ลองไปทำดูนะฮะ ไม่รู้ว่าจะยากหรือจะง่ายดี ทุกคนอาจจะบอกว่า ยากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ โอเคผ่าซีกอย่างนี้แล้วแล้วก็ทำการ แงะครับ ออกแรงนิดนึงครับผม เหมือนจะยากเนาะ มันก็ยากจริงแหละ โอ้โห ต้องใช้แรงหน่อยนะครับทุกคน นี่ครับ อาจจะต้องใช้แรงหน่อย โอเค แต่ก็ สวยอยู่นะครับ กำลังพอกินครับผมสำหรับทุเรียนที่ คุณครูโดเอามาฝากนะครับ ยังไม่หมดครับผมนี่ ที่เราผ่าไว้เมื่อกี้เราก็ทำการ ฉีกมันออกมา แต่ต้องระวังเรื่องน้ำนิดนึงนะครับนี่
มีดมา
วิธีการง่ายๆครับผมสำหรับใครอยากจะลอง แกะทุเรียนกินเองนะครับ แต่ถ้าซื้อมาก็ นั่นแหละ ให้เขาแกะให้เลย นี่ครับ ออกแรงนิดนึง ฮึบ ชึบ นี่เป็นทุเรียนหมอนทองครับ โอ้โหภูสวยมาก ทุเรียนหมอนทองของระยองนะครับผม หมดยัง อันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ ยังเหลือโอ้ ภูเล็กๆครับอันนี้ เดี๋ยวลองแกะดูว่ามี หรือเปล่า ว่าไม่มีครับทุกคน <laughs> ภูหลอกครับ <laughs> มีแต่ในบักแต้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ นิดเดียวแค่นี้เอง ชิมดูนะ ก็ โอเคอยู่นะ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนนี่ ทุเรียนของเราที่ทำการ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณคุณครูโดครับ ที่เอามาฝากครับผมโอเคคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม